สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ 45 คาอีกแล้ว
ลำลูกกาของ 9
จ้า วันนี้เอาแบบว่าเอาไว้เอาใจแบบขาซิ่งขาโจขาแบบว่าต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหน่อยเนาะ รุ่นอะไรพี่
อีซูซุค่ะ Isuzu X Series ปี 2015 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ดีเซล
อ๋อเครื่อง 2005
ใช่จ้ะ เป็นเครื่อง 2,500 นะคะ
จ้า
เป็น X Series จากโรงงานเลย สติกเกอร์แดงๆแบบนี้ โลโก้แดงๆแบบนี้
ของแท้ของแท้เลย
บอกได้เลยของแท้ของแท้ X Series ไฟโปรเจคเตอร์อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีLED ตัวนี้เนาะ
ไฟ daylight
ไฟ daylight โอ้โห สเกิร์ตแบบนี้ ล้อแม็กอย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอด
400,000 กว่าแน่เลยเนี่ย
ตลก
เท่าไหร่
ไม่ถึงค่ะ
58,000 บาท
308,000 บาทนะ
แน่
358,000 บาท แล้วคันนี้สามารถทำฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นก็ประมาณ 7,000 เนาะ
ใช่ ใครออกได้บ้างพี่
โห ก็ออกได้เยอะนะ แต่ว่าขอชัดเจนเรื่องอาชีพนิดนึงเนาะ
ใช
ส่วนใหญ่จะต้องเป็นพนักงานบริษัทนะคะที่จะได้เงื่อนไขฟรีดาวน์แบบนี้เนาะ
่ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ มีเครดิตบ้าง
ก็
เนาะ
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าที่อาชีพพนักงานบริษัทนะคะแล้วก็รับรายได้เข้าบัญชีชัดเจนออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ
แต่ถ้าคน ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็สามารถออกได้ แต่ว่าขอให้มีเครดิต 1 ปีขึ้นไป หรือไม่ก็
ใช่
6 เดือนเนาะ
ใช่
อาชีพชัดเจนเลยค่ะ มีรูปถงรูปถ่ายแบบว่าหน้าร้านชัดเจนเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะว่ากระบะก็เอาไปค้าขายได้เนาะ
ใช่ ใช่ คันนี้มีอะไรซิ่งๆอะไรยังไงบ้างอะพี่
มา เดี๋ยวเรามาดูกัน มีอะไรบ้าง สเกิร์ตก่อนเลย อันนี้เขาเรียกสเกิร์ตนะคะเนี่ย
ใช่
สวยงามมาก
มีรอบคันไหม
มีค่ะ X Series ต้องมีรอบคันอยู่แล้ว
มีรอบ คันเลย โอ้โห
นี่ ไฟสวยมาก ไฟขาวสวยมาก แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กแบบนี้เลย
ล้อสวยมากเลยพี่
ใช่ค่ะ ยางใหม่ยางเต็มเลยค่ะ ยางสวยเลย แล้วก็ข้างในนะคะ เปิดฝั่งนู้นให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมืดเนาะ
จ้า
โอ้โห นี่ X Series ของแท้
โอ้โหแดงข้างนอกไม่พอข้างในต้องแดงด้วย
ใช่ค่ะด้วย X Series เขาจะต้องประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ
นี่เลยค่ะ ใช่
สีแดง
นี่ ภายในสวยมากค่ะ
รถปี 2015 นะคะ รถจอดที่ไหนคะน้องมะ
45 คาลำลูกกาคลอง9จ้ะ
จ้า มาไม่ถูกทำไงเอ่ย
Search GPS พิมพ์เลข4เลข5 CAR หรือว่ามาไม่ถูก แอดไลน์เดี๋ยวแชร์ location ให้เลย
จ้า หรือถ้าไม่สะดวกจริงๆนะคะ ก็สามารถให้เจ้าหน้าที่ไปหาที่ต่างจังหวัดได้แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่นี่สติกเกอร์
โอ้โห
X Series ก็มีด้านหลังให้ด้วย
ใช่ค่ะเนี่ย สเกิร์ตนี่ก็มีด้วยนะคะ
นี่ ใช่ค่ะ
แล้วก็แม็กไลเนอร์เป็นแม็กไลเนอร์ที่ยังไม่เคยบรรทุก
โห อยากให้เห็นมากเลยอ่ะ
เพราะว่ายังเป็น D-Max อยู่เลย เห็นไหม
ใช่
สวยงาม
สวยมากค่ะ คันนี้
ค่ะ
การันตีได้เลยว่ารถสวยสภาพจริง
ใช่ค่ะ ตัวรถไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเรามากังวลเรื่องของเอกสารกันดีกว่านะคะสำหรับพนักงานบริษัทตอนนี้นะคะ
ใช่
ถ้าลูกค้าผ่านทดลองงานแล้วนะคะ อายุงาน 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ก็สามารถทำเรื่องกับเราได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
บางคนกังวล
พนักงานบริษัทไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะสามารถออกรถกับ 45 คาได้นะคะอยู่ชลบุรีอยู่ระยองอยู่ขอนแก่นอยู่โคราชได้หมดเลย
ใช่ค่ะสำหรับคันนี้ลดราคาเบามากขอราคาอีกที
358,000 บาทค่ะ
X Series นะลูกค้า 358,000 บาทนะคะ
X Series นะ
แล้วปีไม่เก่านะปี
ใช่
2015 อายุรถยังไม่ถึง 10 ปีเลย
ถูกต้อง
ผ่อน 7,000 ในกรณี 45 บาทรับรถนะคะ
ฟรีดาวใช่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าออก 45 บาทได้หลายคนมากนะคะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าลูกค้ายังไม่มั่นใจนะคะว่าอุ๊ยโม้หรือเปล่ารถสวยหรือเปล่าเข้าไปดูได้ที่เพจ 45 คาของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
พิมพ์เลข 4เลข5 CAR ขึ้นเลยค่ะกดเข้าไปดูรีวิวของเราได้เลยรีวิวจากลูกค้าจริงเสียงจริง
ใช่เลยค่ะ ของเราก็อย่างที่บอกว่าอยู่ลำลูกกาคลอง9นะคะ เดี๋ยวฝากรถสวยๆคันนี้ไว้นะคะสำหรับพนักงานบริษัท
จ้ะ
แล้วก็ลูกค้าที่มีเครดิตชัดเจนก็ออก 45 บาทคันนี้ได้เลยเนาะ
ใช่
วันนี้ก็จบคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวเอารถสวยๆมาให้ดูกันอีก
จ้ะ เดี๋ยวดูคันต่อไปว่าคันไหนสวยอีกเราจะเอาให้ดูกัน
โอเคแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ